สวัสดีครับ กลับมาพบกับการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา PHP ครั้งหนึ่งนะครับ คราวที่แล้วผมได้สาธิตให้เห็นถึงว่าเราสามารถที่จะสร้างตัว associative array นะครับ โดยที่ตัวส่วนที่เป็น value ของ associative array ก็เก็บค่าเป็น array ด้วย อย่างเช่นตัวเมนูอันนี้นะครับ เป็นแบบ associative array สังเกตง่ายๆก็คือ เราจะมี key กับ value นะครับ คั่นกันด้วยเครื่องหมายเท่ากับมากกว่าแบบนี้นะครับงั้นตัว key ก็คือกาแฟนะครับ ภายในก็จะเก็บ array นะครับ เป็น string สามตัวแบบนี้นะฮะคราวนี้เรามาดูอีกนิดหนึ่งนะครับ หากเราต้องการที่จะเพิ่มค่านะครับ เข้าไปให้กับ value นะครับ ที่มีอยู่ก่อนหน้าแล้ว อย่างเช่นตัว juice ตรงนี้นะครับ ผมต้องการเพิ่มตัว coconut เข้าไป ผมสามารถที่จะเขียนโค้ดอย่างนี้ได้นะครับ ก็บอกว่าตัวเมนูนะครับ แล้วก็บอกว่าตัว key ของเราคือ juice นะครับ แล้วก็เราก็พิมพ์วงเล็บแบบนี้นะครับ ให้มองว่าเป็นเหมือนคล้ายๆ array สองมิติก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่าเท่ากับ coconut ดูนะครับ ถ้าผมพิมพ์เข้าไปแบบนี้ แล้วผมก็ใช้คำสั่งตัว print ออกมาให้ดูนะครับ ตัวเมนู โดยที่เมนูผมเจาะจงพิมพ์เฉพาะตัว juice อย่างเดียว ผมก็พิมพ์เข้าไปแบบนี้ รันดูนะฮะมาสังเกตตัวผลลัพธ์นะครับ ตัวผลลัพธ์ของเราบรรทัดที่ หกสิบหก นะครับ เราเติม coconut เข้าไป ดูดูนะฮะ คือจนถึงข้อมูลตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นผลจากตัว for each นะครับ ที่อยู่ในบรรทัดที่ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบห้า นะครับ แต่ว่าพอบรรทัดตรงนี้เป็นต้นมานะครับ เป็นผลมาจากบรรทัดที่ หกสิบหก กับ หกสิบเจ็ด เพราะว่าเราเติม coconut เข้าไป ดูนะครับ บรรทัดที่ ห้าสิบสี่ เนี่ย ตัว juice ของเรามีแค่ apple กับ orange ใช่ไหมครับ เวอร์ชันแรกที่พิมพ์ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ แต่พอเราเติมนะครับ coconut เข้าไป คราวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ละ มีสมาชิก สาม ตัวนะ อันนี้คือวิธีการเติมข้อมูลเข้าไปนะครับ คราวนี้มาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ผมสร้างตัว demo เบอร์ ห้า ให้ดูนะโดยที่ demo ห้า นะครับ ผมขอ Copy ข้อมูลส่วนนี้มาก่อน คราวนี้นะครับ ข้อมูลภายในส่วนที่เป็น value ของตัว associative array นะครับ ผมสามารถที่จะเก็บ value ที่เป็นตัว associative array ด้วยก็ได้นะฮะ อย่างเช่นกาแฟของผมนะครับ มอคค่า ถ้าผมเขียนแบบนี้นะครับ ผมบอกว่ามอคค่านะครับ ราคาแก้วละ เจ็ดสิบ ลาเต้นะฮะ ราคาแก้วละ ห้าสิบ ส่วนเอสเปรสโซ่นะครับ ราคาแก้วละ สี่สิบห้า ละกัน ผมสามารถเขียนแบบนี้ได้กลายเป็นว่าตรงนี้นะครับ associative array ของผมนะครับ ส่วนที่เป็น key คือ coffee ส่วนที่เป็น value ตัว value ก็จะประกอบไปด้วย associative array ด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าผมเขียนแบบนี้เดี๋ยวผมเติมข้อมูลให้ครบนะครับ green tea นะครับ สี่สิบห้า jasmine นะครับ ชามะลิ ห้าสิบ ตัว ice ตรงนี้นะครับ เป็น สามสิบห้า ละกัน ผมก็เติมข้อมูลเข้าไปแบบนี้นะครับ น้ำผลไม้ สามสิบ สี่สิบ ผมเติมข้อมูลแบบนี้ลองดูนะครับ demo ห้า ถ้าผมสั่งพิมพ์เนี่ย เครื่องจะแสดงข้อมูลนะครับ ตอน print แบบ readable ออกมายังไงนะบรรทัดที่ เจ็ดสิบเก้า แก้เป็น demo ห้า ละ กด alternate เอฟ สอง เลือกเบราว์เซอร์ของเราเอา Safari ละกัน ดูนะครับ ข้างในนะครับ จะเห็นโครงสร้างว่าตัวนี้เป็น key ก็คือบรรทัดที่ เจ็ดสิบสอง นะฮะ แล้วใน key ก็ประกอบด้วยตัว value ที่เป็น array ใช่ไหมครับ แล้วภายใน array นะครับ ส่วนที่เป็น value ก็ประกอบด้วยตัว associative array อีกทีหนึ่งนะ เราก็จะได้ข้อมูลแบบนี้ออกมานะครับ อันนี้ก็คือตัวเทคนิคการใช้ associative array นะครับ ซึ่งหากเรามีความเข้าใจเรื่องแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะเขียนโปรแกรมได้อีกหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ เราทำได้แม้กระทั่งว่าอย่างเช่นม็อกค่านะครับ ถ้าผมบอกว่าแบ่งเป็นแก้วเล็กแก้วกลางแก้วใหญ่ ผมก็สามารถใส่แยกเข้าไปในตัวข้อมูลตรงนี้ได้นะฮะ เพื่อจะแยกราคาแต่ละราคาออกมาเลยนะครับ งั้นตัว associative array มันก็จะซ้อนเข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งหลักการแบบนี้นะครับ ก็คล้ายๆการเก็บข้อมูลแบบที่เป็นของ JSON หรือว่าพวก เอ็กซ์ เอ็ม แอล เลยนะฮะ ว่าเราสามารถที่จะออกแบบโครงสร้างข้อมูลนะครับ แล้วก็มีเก็บข้อมูลย่อยๆๆๆๆๆเข้าไปได้เรื่อยๆนะฮะอ่ะคราวนี้มาดูตัวอย่างวิธีการประยุกต์ใช้ตัว associative array สักอันหนึ่งละกันนะครับ ในหลายตอนที่แล้วนะครับ ตอนที่เราเรียนเรื่อง condition นะครับ ผมมีเขียนโปรแกรม greet นะครับ เพื่อแสดงให้เห็นถึงวิธีการใช้คำสั่ง switch นะครับ เพราะอย่างเช่นถ้า tourist เป็นคนไทยก็ให้พิมพ์ว่าสวัสดี ถ้าเป็นญี่ปุ่นก็พิมพ์โคนิชิวะแบบนี้ หากผมต้องการเขียนตัวโค้ดแบบนี้นะครับ โดยใช้ตัว associative array เข้ามาช่วยเนี่ย โค้ดผมจะเขียนได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะฮะผมเขียนฟังก์ชัน greet เบอร์สามแล้วกัน เราก็ออกแบบโครงสร้างตัว array ของเรานะครับ สมมติผมก็ตั้งชื่อว่า greet แบบนี้นะฮะ เท่ากับตัวนี้นะครับ แล้วข้างในผมก็ใช้ตัว associative array โดยที่สมาชิกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้ก็คือ th นะครับ ถ้าเป็น th ผมก็บอกว่าให้พิมพ์ว่าสวัสดีตัวนี้ออกมา ถัดมาก็ jp ก็ใช้ตัวนี้ แล้วก็ถัดมาก็ แอล เอ สมมติผมเขียนโค้ดแค่นี้ละกันนะครับ จากนั้นนะครับ ตรง greet ตรงนี้ก็รับตัวว่าเป็น tourist เข้ามาเหมือนกัน แล้วตอนที่เขียนผมก็สามารถ return แบบนี้ได้เลยใช่ไหมครับ greet แล้วก็วงเล็บตัว tourist แบบนี้ ลองเปรียบเทียบโค้ดดูนะครับ ถ้าเราใช้ตัว associative array เนี่ย เราก็เขียนโค้ดแบบนี้ก็พอ หากเรามีการเพิ่มภาษาเข้าไปเรื่อยๆ เนี่ย โค้ดของเราก็แก้แค่เฉพาะตัว associative array นะครับ เพราะว่าตัวมันเองจะ return ตัว value ที่ผูกติดกับ key ก็คือ tourist ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวลองรันดูนะครับ greet สามเนี่ย ตรงนี้ผมพิมพ์ greet สาม แล้วเอาเป็นแบบของ mm เมียนมานะฮะ รันดู เห็นไหมครับ มันก็จะโชว์ว่าเป็นมิงกะลาบาแบบนี้ ซึ่งโค้ดตัวแบบ greet สามเนี่ยจะทำให้โค้ดของเราอ่านได้ง่ายขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ อย่างเช่นถ้าผมเติม China เข้าไปนะครับ ซี เอ็น เนี่ย ผมก็พิมพ์ว่าหนีเห่านะครับ แบบนี้ คือแต่ถ้าเป็นแบบ switch case เป็นไงครับ ผมต้องเติมโค้ดอีกสามบรรทัด copy ตัวนี้มา แล้วก็เติมตัวนี้ ซี เอ็น หนีเห่าใช่ไหมฮะ งั้นดูนะครับ เทคนิคการเขียนโปรแกรมของเรานะครับ ถ้าเรามีความรู้แล้วก็รู้จักวิธีการประยุกต์นะครับ เราก็สามารถเขียนโค้ดต่างๆ นานาได้เยอะแยะเลยนะฮะ ลองดูนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็น ซี เอ็น จังลั่น แสดงว่าเป็นหนีเห่านะครับเอาละครับสำหรับเนื้อหาการใช้งานตัว associative array ตอนที่ สาม ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ